นี่ก็เป็น นะคะรอบๆพระบรมมหาราชวังนะคะ ตรงที่ตุ๊กซ่ายืนอยู่นี้นะคะก็เป็น วัดพระแก้ว วัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ
ไปใส่ก่อนไป
สวัสดีค่ะวันนี้ตุ๊กซ่าก็พาทุกท่านนะคะมากราบสักการะพระแก้วมรกตนะคะในเนื่องในวันมหามงคลนะคะวันที่ 5 ธันวาคม 2563 นี้นะคะก็ขอให้ แฟนเพจช่อง YouTube ตุ๊ก กาญจนาวดีตุ๊กซ่ามหาเศรษฐีนะคะได้อธิษฐานขอพรนะคะขอให้ประเทศไทยสงบสุขนะคะคนไทยรักกันแล้วก็ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องถ่ายภาพสวยๆไปให้นะคะ รีเสิร์ชวันนี้ เดี๋ยวค่อยพบกันตอนท่านเสด็จอีกทีนะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้เพิ่งเทจ้ะ อันนี้เพิ่งเทไป2 ถัง ฝั่งโน้น
นี่ก็คืออ่างน้ำมนต์นะคะของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระแก้วมรกตนะคะ
ค่ะน้ำมนต์ค่ะ
ให้ประพรม น้ำมนต์เท่านั้นไม่ควรดื่มนะคะใช่ไหมคะคุณพี่
ค่ะ
ถ้าใครมีขวดมีอะไรก็จะมา
กรอกได้
กรอกกลับไปบ้านได้
กลับบ้านได้เลย
นวพงษ์มานี่ ขอให้มีความเจริญแข็งแรงอายุยืนนาน ขอให้มีสติปัญญาแข็งแรงอายุยืนนานทำดีเพื่อประเทศชาติต่อไป มองไม่เห็น ครุฑยุคนาคนะคะเป็นศิลปะที่สวยงามมากนะคะ นี่นะคะ สวยมาก ประชาชนก็มากันจำนวนมากนะคะ นี่ก็คือปราสาทพระเทพบิดรนะคะ นี่เป็นพระเจดีย์นะคะ มีพญายักษ์นะคะ โอ้
ไปไหนคะ ต้องไปขึ้นหน้านู้นค่ะ ไม่ใส่รองเท้าขึ้นมาค่ะ
มา เมื่อกี้บอกให้ถอดคราวนี้บอกให้ใส่ อะไรก็ไม่รู้ ก็บอกที่ว่ามาต่อแถวแล้วค่อยถอดรองเท้า
ไปตามแต่มันลงไปเนาะ
มา ก็บอกแล้วต้องเอาผ้าถุงมาสวม
ตอนนี้ก็เข้าแถวเพื่อที่จะขึ้นไปกราบปราสาทพระเทพบิดรนะคะ ขอแนะนำนะคะ ถ้าเกิดมากราบพระแก้วมรกตนะคะ แนะนำว่าต้องให้นุ่งผ้าถุงนะคะ ถ้าคุณสุภาพสตรีก็ต้องเป็นกระโปรงนะคะ เป็น กระโปรงที่คุมเข่านะคะ ที่ยาวถึงตะตุ่มเลยก็ดีนะคะ แต่งให้เรียบร้อยความเป็นไทยนะคะ นี่นะคะ อนุญาตผู้ชายก็ใส่กางเกงค่ะ ผู้หญิงก็ใส่เป็นกระโปรงนะคะ นี่ก็เป็นด้านนอกของปราสาทพระเทพบิดรนะคะ ข้างนอกเนี่ยจะสามารถถ่าย เซลฟี่ได้นะคะ แต่ข้างในห้ามถ่ายนะคะ ข้างในก็จะเป็นมี ประดิษฐานของพระมหากษัตริย์นะคะ ในราชวงศ์จักรีนะคะ ทั้ง9พระองค์ค่ะ แต่ข้างนอกเนี่ยเราถ่ายได้ค่ะ แต่ข้างในงดถ่ายรูปนะคะ ให้ถ่าย อย่างนี้นะคะ ให้ ก็จะมี องค์ตรงกลางก็จะเป็นรัชกาลที่1นะคะ ตามหมายเลขนะคะ รัชกาลที่2รัชกาลที่3รัชกาลที่4นะคะ รัชกาลที่5นะคะ รัชกาลที่6ที่7ที่8โอเคค่ะ
สวยนั่นที่เลี้ยงให้สวยแล้ว
<laughs> สวยค่ะ
เมื่อกี้เลี้ยงไม่สวยเลยต้องเลี้ยงให้สวยเพราะว่าถ่ายหลายคน
น้ำดื่มพระราชทานนะคะ ใช่ไหมคะ ต้องออกสวยงามนะคะ น้ำดื่มพระราชทานค่ะ
ลบที่ทิ้งก็ดี